Good Book for Good Life หนังสือดีๆเพื่อชีวิตที่สดใส โดย CCI สภาคริสตจักรในประเทศไทย จากหนังสือชีวิตคือการต่อสู้ ของสำนักพิมพ์สุริยบรรณ ปิยทะแปลและเรียบเรียง เรื่องเขาฆ่าลูกฉัน เป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่ลูกชายของเธอถูกฆ่าตาย และเธอต้องเผชิญหน้ากับชายผู้นั้น เธอคิดเสมอว่าเขาเป็นคนฆ่าลูกของเธอ เธอเขียนถึงเรื่องนี้ไว้ว่า เธอกำลังจัดอาหารสำหรับงานเลี้ยงคืนวันพุธอยู่ที่โบสถ์ และเพื่อนบ้านคนหนึ่งก็วิ่งพรวดเข้ามา คุณจะต้องไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้ มาร์คถูกยิงและอาการค่อนข้างหนัก มาร์คเป็นลูกชายวัย 38 ของเธอ มาร์คมาอยู่กับเธอหลายเดือนหลังจากแยกทางกับเวนดี้ภรรยาของเขา แม้จะรู้สึกเจ็บปวดที่เห็นลูกไม่เป็นฝักเป็นฝา และไม่มีความสุข แต่ก็ยังดีที่เขามาอยู่บ้านกับเธอ ตั้งแต่เธอสูญเสียสามีไปเพราะมะเร็ง และลูกชายคนเล็กเพราะโรคกล้ามเนื้อพิการ ก็เหลือมาร์คคนเดียวที่เป็นชีวิตจิตใจ เธอเดินโซเซไปที่รถปิกอัพของเพื่อนบ้าน พยายามยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น หลังจากที่เธอออกจากบ้านเย็นวันนั้น มาร์คได้รับโทรศัพท์จากแม่ยายของเขา ขอให้เขาไปหย่าศึก ระหว่างพ่อกับเวนดี้ เมื่อมาร์คเดินทางไปถึงบ้านพ่อตาแม่ยายนอกเมือง มาร์คและพ่อตาของเขาทะเลาะกันอย่างรุนแรง เมื่อร้อนสุดขีด ชาร์ลพ่อของเวนดี้ก็คว้าปืนยิงมาร์ค ที่โรงพยาบาล นางพยาบาลบอกข่าวร้าย มาร์คตายแล้ว ตอนแรกเธอตะลึงพูดอะไรไม่ออก แล้วก็โกรธแค้นอย่างที่สุด หลายปีทีเดียวที่เธอสอนเรื่องการยกโทษในชั้นเรียนระวี และเดี๋ยวนี้ผงเข้าตาเธอแล้ว เธอยกโทษไม่ได้ ความตายของลูกชายอย่างกระทันหันและไม่คาดคิดทำให้ความโกรธแค้นที่อยู่ในเบื้องลึกของจิตใจโผล่ขึ้นมายังไม่คาดคิดเหมือนกัน ตลอดหลายสัปดาห์ก่อนวันพิพากษาคดีของมาร์ค เธอพยายามทำตัวไม่ให้ว่าง เวนดี้ก็ยุ่งอยู่กับการแก้ปัญหาของเธอเอง เพราะฉะนั้นเธอจึงใช้เวลาส่วนใหญ่ดูแลหลานชายทั้งสองคนก็คือเดซี่วัย 10 ขวบ และแซดวัย 4 ขวบ รวมทั้งงานเยี่ยมเยือนคุกที่โอคลาโฮมา เธอยังทำทุกอย่าง 7 ปีแล้วที่อาสาสมัครสอนหนังสือในคุก สอนนักโทษที่กำลังเรียนพิเศษเพื่อสอบเทียบมัธยม การพิจารณาคดีเริ่มเดือนกันยายน เธอนั่งแถวหน้าดูชา ชายร่างใหญ่ผมขาวลุกขึ้นให้การว่าเขาทำไปเป็นการป้องกันตัว ชาญบอกว่าเขากับมาร์คเคยทะเลาะกันมาก่อนเกิดเหตุ จึงคิดว่ามาร์คจะมาทำร้ายเขา มาร์คลูกชายของเธอเป็นตัวอันตรายอย่างนั้นเชียวหรือ เธอไม่อยากเชื่อแม้แต่น้อย และเธอก็ไม่มีความเห็นใจชาวเลยเหมือนกัน ที่มีอยู่ก็คือความรู้สึกโศกเศร้า เจ็บปวด ความขมขื่น คุกรุ่น ที่เขาพรากลูกชายของเธอไป ลูกขุนลงความเห็นว่าชาวทำผิดขั้นลหุโทษ วันที่ 28 ตุลาคม ปี 1985 เขาถูกพิพากษาจำคุก 10 ปี เขาอยู่ในคุกเดียวกับที่เธอต้องไปสอนหนังสือให้กับนักโทษ เธอเคยคิดจะลาออกจากงานอาสาสมัคร แต่ว่านักโทษที่เป็นนักเรียนของเธอเขาต้องพึ่งพิงเธอ เพราะฉะนั้นทุกอาทิตย์จะต้องบังคับใจตัวเองไปสอนหนังสือในคุก ไม่เคยเห็นชาร์แต่รู้ว่าเขาปะปนอยู่กับนักโทษชายหลายร้อยคน ทำความสะอาดบริเวณอาคารและสนามออกกำลังกายของสถานกักกัน คุณยังมาที่นี่ได้อีกหรือ อาสาสมัครคนหนึ่งถามเธอมีหลายครั้งที่แปลกใจตัวเองเหมือนกันว่ามาที่คุกนี้ได้อย่างไร ความเกลียดชังที่มีต่อชามันท่วมท้นหัวจิตหัวใจของเธอ กลัวว่าจะวิ่งไปทำร้ายเขา กลางคืนมักจะนอนไม่หลับ คิดอยู่แต่เรื่องของชาและทรมานด้วยความรู้สึกที่ว่ามาร์คมาด่วนเสียชีวิต ขณะที่มีปัญหารุมล้อม เธอแวะไปที่ทำการโรงพิมพ์ท้องถิ่นเพื่อหาข่าวเก่าๆมาอ่าน และเมื่อการพิพากษาชาวสิ้นสุดลง บทความบรรณาธิการเขียนไว้ว่า งานนี้ไม่มีใครชนะ ในบรรยากาศแบบเศร้าๆ เธอต้องการตัดบทความนี้ส่งให้เพื่อนๆและญาติอ่าน กลับมาถึงบ้าน เธอเหลือบมองกองหนังสือพิมพ์ที่ทิ้งไว้บนเคาน์เตอร์ในห้องครัวนิดหนึ่ง แล้วหันกลับไปอีกทีรู้สึกประหลาดใจที่เห็นฉบับบนสุดมีปริศนาอักษรไขว้ซึ่งมาร์คทำเสร็จแล้ว เป็นลายมือของมาร์คเอง ขาดเสียไม่ได้เลยระหว่างมาร์คอยู่กับเธอพอหนังสือพิมพ์ส่งมาเขาต้องทำปริศนาอักษรไขว้ทันที เธอชินกับภาพปริศนาอักษรไขว้ทำเสร็จครึ่งครึ่งกลางๆเรี่ยราดภายในบ้าน แต่นี่ก็หลายเดือนแล้วคำปริศนามาจากไหน เธอยืนมองอย่างฉงนสนเท่ในที่สุดก็หันกลับไปเอาอาหารเข้าตู้แช่แข็ง กลับมาที่กองหนังสือพิมพ์อีกครั้ง ก็เกิดความรู้สึกประหลาดใจอีก หน้าแรกมีคำปริศนาอักษรไขว้ซึ่งทำเสร็จแล้วนั้นหายไป มองหาทั้งข้างล่างข้างบนทั่วบ้านก็ไม่พบ โอ้พระผู้เป็นเจ้า เธอภาวนาในใจ ถ้าจะมีคำสอนอันใดในเหตุการณ์ครั้งนี้ โปรดช่วยให้ลูกกระจ่างแจ้งด้วยเถิด เช้ารุ่งขึ้นคำตอบก็ปรากฏชัดเจน ชีวิตเป็นปริศนาสำหรับมาร์ค เสียงแว่วมาจากส่วนลึกของจิตใจ ขณะที่อยู่ในโลกนี้เขาคงแก้ไม่ได้ แต่เดี๋ยวนี้สำหรับมาร์คทุกสิ่งจบสิ้นแล้ว สมบูรณ์แล้ว มาร์คได้พบสันติสุขแล้ว การปลอบประโลมใจที่เกิดขึ้นครั้งนี้ มีมากมายเหลือเกิน เธอรู้สึกเบาอกเบาใจตลอดวัน และตระหนักว่าได้ก้าวมาถึงอีกขั้นหนึ่งแล้วนั่นก็คือ ขจัดความเกลียดชังให้หมดไป พระเจ้าต้องการให้เธออธิษฐานเพื่อชาว เธอพึมพำว่า ข้าพระองค์ทำไม่ได้ พระเจ้าข้า มาร์คเป็นลูกข้าพระองค์ทั้งคน อีกเสียงหนึ่งได้กังวานว่า แต่เราได้สละบุตรของเราให้แก่เจ้า และนี่แหละคือจุดเริ่มต้นของการอภัยโทษ เธอเริ่มอธิษฐานเพื่อคนที่ฆ่าลูกชายของเธอทุกวัน มันยากแสนเข็ญเหลือเกิน แต่ขณะที่พับผ้าหรือเล่นกับหลานชาย เธอจะบังคับตัวให้อธิษฐานเพื่อชาว พระเจ้าเจ้าข้า เธอภาวนา ชาลต้องการพระองค์ เขาไม่สบายและมีความหวาดกลัว ชาลมีโรคเกี่ยวกับหัวใจ เขาร้องไห้ตอนให้การในศาล บอกว่าเขากลัวตายขณะที่เหนี่ยวไก ขณะที่อธิษฐานทุกวัน วันแล้ววันเล่า ความชาเย็นที่เกาะกินหัวใจของเธอค่อยๆละลาย เธอรู้สึกว่าการได้สนทนากับพระเจ้าทุกวันเกี่ยวกับคนที่ฆ่าลูกของเธอ ได้ละลายความเครียดแค้นชิงชังไปด้วย วันหนึ่ง เธอรู้สึกแปลกใจตัวเอง เพราะจู่ๆก็อยากพบหน้าชาลขึ้นมา พอถึงฤดูใบไม้ผลิ เธอก็รู้สึกว่าพร้อมแล้วที่จะพบกับชาล เธอส่งข่าวบอกชาลว่าเขาพร้อมที่จะพบกับเธอไหม ตอนเย็นอากาศค่อนข้างร้อนของเดือนพฤษภาคมวันหนึ่ง เธอแอบเข้าไปนั่งในห้องนมัสการของคุก เธอจ้องมองกางเขนบนธรรมาสน์รู้สึกปากแห้ง หัวใจเต้นเร็ว เขาจะมาไหมเนาะ ถ้าเขามาจริง เธอจะทำยังไง พระองค์เจ้าข้า โปรดช่วยข้าพระองค์ด้วยเถิด เธอภาวนาเบาๆ ขณะที่เธอหลับตาก็ยังมองเห็นภาพกางเขนติดอยู่ ภายใต้กางเขนเห็นแม่ที่ลูกของตนถูกฆ่าตายเหมือนกัน และเธอได้ยินเสียงลูกชายของเธอวิงวอนขอพ่อให้ยกโทษฆาตกร เสียงนี้ก้องตลอด 2,000 ปี เป็นเสียงที่พระเยซูทรงตรัสบนไม้กางเขน และเสียงนั้นแว่วเข้ามาในโสตประสาทของเธอ เหมือนจงใจจะพูดกับเธอในเวลานี้ว่า อภัยโทษเขา พระเยซูทรงตรัสว่า อภัยโทษเขา เธอลืมตาลุกขึ้น หันหลังเดินออก ชายผมขาวเดินเข้าโบสถ์มาช้าๆ ตรงมาที่เธอ เขาไม่ล่ำสันเหมือนแต่ก่อน ไหล่ห่อ ขณะใกล้เข้ามาก็เห็นชัดว่าชีวิตในคุกทำให้เขาแก่กว่าอายุ ใบหน้ามีแต่ริ้วรอย ดวงตาดูเหน็ดเหนื่อยและเศร้าหมอง ก่อนโน้นการสัมผัสทางกายระหว่างชาลกับเธอมีเพียงจับมือ แต่เดี๋ยวนี้เขาอ้าแขนมากอดเธอ แนบตัวของเขาแน่น เธอรู้สึกว่าไหล่ของชาลสั่นเถิม และเธอก็เริ่มสั่นเหมือนกัน เมื่อเขาคลายแขน เธอจับมือเขาและมองหน้าเขา ชาล ฉันอยากให้คุณรู้ว่า ฉันยกโทษให้คุณแล้ว เธอพูด ความเศร้าโศกถึงมาร์กนั้น ไม่มีวันหมดไปจากฉัน แต่ว่าความเกลียดชังที่ฉันมีต่อคุณ หมดไปแล้ว ชาลพูดกับเธอว่า วีรา ผมยอมเสียทุกอย่าง ถ้าเหตุการณ์นี้จะไม่เกิดขึ้น 2 ปีผ่านไป ชาอุทธรณ์ขอออกจากคุกโดยรับทัณฑ์บน เธอเขียนจดหมายถึงคณะกรรมการบอกว่าไม่ขัดข้องถ้าชาถูกปล่อยตัว หลังจากนั้นไม่นานชาก็ได้รับอิสรภาพ วันหนาวจัดวันหนึ่งในเดือนพฤศจิกายน เธอนอนซมอยู่บ้านเพราะปอดบวม ได้ยินเสียงเคาะประตู เธอเปิดประตูหน้าบ้านก็เห็นชาลและรีน่าภรรยาของเขายืนอยู่ เราแวะมาหา เพื่อว่าคุณอยากจะได้อะไรบ้าง ชาวพูดขึ้น ขณะที่รีน่ายื่นพายรสมะนาว ฝีมือของรีน่าทำเองให้กับเธอ ชาวอาสาไปซื้อของกินของใช้ในบ้านให้และช่วยห่อฟืนมาที่เตาผิงของเธอด้วย ขนาดนี้แล้วเธอก็ยังไม่แน่ใจว่าจะไปเยี่ยมชาวถึงบ้านเขาได้หรือเปล่า แต่ว่าเย็นวันเสาร์วันหนึ่งเธอได้รับโทรศัพท์จากรีน่า พวกหลานๆมาเยี่ยมเราที่บ้าน รีน่าพูด มาที่บ้านเราสิ มาทานข้าวเย็นด้วยกัน เธอขับรถไปบ้านชาว มองหน้าตัวเองในกระจกส่องหลัง ก็เห็นใบหน้าของตัวเองตึงเครียด เพราะความปวดร้าวเสียใจและขมขื่น ยกโทษเขา เสียงนั้นราวกับพระเยซูตรัสกับเธอ สันติสุขจะมีแก่เจ้า เธอไปถึงบ้านชาว และเธอพูดสวัสดีชาว และก้าวเข้าไปในบ้าน เด็กชายสองคนวิ่งอ้าแขนมากอดเธอ เธอยิ้มและยื่นแขนไปหารีน่า และแขนอีกข้างหนึ่งยื่นไปที่ชาว ปืนนัดนั้นทำลายชีวิตลูกชายของเธอ ก็เหมือนกับทำลายชีวิตเธอด้วย และปล่อยให้เธอมีชีวิตอยู่อย่างขมขื่นแต่ลำพัง แต่เดี๋ยวนี้เธอได้รับอิสรภาพจากความขมขื่นนั้นแล้ว คุณผู้ฟังครับ การยกโทษที่ยิ่งใหญ่ที่สุดจะเกิดขึ้นไม่ได้ หากเราไม่เปิดใจให้กำลังจากองค์พระผู้เป็นเจ้า องค์พระเยซูคริสต์และพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานในหัวใจของเรา หากวันนี้หัวใจคุณยังขุ่นมัวด้วยความโกรธและแค้นเคือง หรือมีสิ่งใดที่คุณไม่สามารถยกโทษได้ ขอให้คุณอธิษฐาน ขอกำลังจากองค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์จะปลดปล่อยคุณ ให้วิญญาณของคุณมีอิสระและพบกับความสุข และคุณจะให้อภัยทุกสิ่งได้อย่างใจสะอาด อย่าลืมกดไลค์และส่งต่อเรื่องราวดีๆนี้ไปให้กับคนที่คุณรัก ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ